สวัสดีครับผมนะครับ ก็กลับมาพบกับช่างเสืออีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเช่นเคยนะครับมีช่างเสือก็มีเก็บความรู้ในการทาสีนะครับผมมาแชร์เพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับผมปัญหากวนใจของใครหลายคนนะครับผมที่กำลังสร้างบ้านใหม่แล้วทำการฉาบปูนทาสี ปัญหาที่ว่าก็คือปัญหาเรื่องผนังเป็นคลื่นไม่เรียบพอทาสีปุ๊บโอ้โห ฟ้องแบบฟ้องเลยอะดูแล้วไม่สวยงามคราวนี้การแก้ไขเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาทำยังไงกันแน่นอนครับก็คือใช้วิธีการสกิมฉาบบาง วันนี้ช่างเสือกันเลยนะครับมาจะมาแชร์ว่านะครับว่าการสกิมฉาบบางเนี่ยนะผมวัสดุเนี่ยมันมีกี่แบบนะครับผมและแต่ละแบบมันต่างกันยังไงไปตามช่างเสือมาครับสกิมส่วนใหญ่ในบ้านแล้วนะผมก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2แบบนะครับผมคือแบบอะคริลิกสำเร็จรูปกับแบบเป็นปูนซีเมนต์ที่เป็นถุงอ่ะมาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ครับผมจะเป็นแบบอะคริลิกสำเร็จรูปนะครับผมจะเป็นแบบเป็นถังอย่างนี้เลยนะครับ กับแบบที่2ครับนี่ครับ จะเป็นถุงนะครับผมเป็นปูนผสมน้ำนะครับผม แบบถุงการใช้งานคือต้องเอาปูนมาผสมน้ำแล้วก็เอาไปใช้งานนะครับแต่ถ้า แบบถังคือเปิดถังมาเลยนะครับผมข้างในจะเป็นครีมสำเร็จรูปตักขึ้นมาปุ๊บฉาบฉาบฉาบได้เลยคราวนี้ แต่คนก็สงสัยอีกว่าอ้าวเฮ้ยแบบถังกับแบบถุงเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ คืออย่างนี้ครับผมมันตัวอย่างแบบอันนี้เลยครับผมอันนี้นะครับผมเป็นผนังที่ใช้แบบถังนะครับผมในการฉาบนะครับผมแบบถังนะครับผมที่สืบบอกแล้วว่าข้างในเนี่ยจะเป็นครีมนะครับผมซึ่งเมื่อเป็นครีมปุ๊บนะครับ การขึ้นฉาบบางนะครับความหนาของเขาเนี่ยมันจะขึ้นได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับผมเพราะมันเหลวเนาะมันจะย้อยนะครับผมขึ้นหนาไม่ได้อ้าวแล้วมันดีตรงไหนอ่ะ คือแบบถังนะผมจะเป็นแบบอะคริลิก ค่าของเขาเนี่ยมันจะเยอะนะผมมันจะแน่นมันจะเกาะผนังแบบได้ดีมากๆเลยเกาะดียังไงอ่ะมาดูใกล้ๆเลยนะครับคือเนื้อของสกิมแบบสำเร็จรูปนะผมหรือแบบถังนะครับผมเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ แน่น เนียนนะครับผมถ้าเราเอามือเนาะนะครับไปถู นะครับผม บอกเลยนะครับว่าเนื้อลอกผิวลอกนะผมสกิมที่แบบ มันแน่นมากอะนะผมนั่นหมายความว่าคือสกิมแบบมันเกาะกับพื้นผิวปูนเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งจะต่างกับแบบถุงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบถุงกันดีกว่าว่าเป็นแบบไหนปะ อันนี้นะผมจะเป็นผนังที่ สกิมใช้แบบถุงนะครับคือสกิมแบบถุงเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันในการฉาบครั้งนึงเนี่ยมันสามารถบิ้วความหนาของ สกิมเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะเราสามารถที่จะปรับความข้นหนืดได้นะครับผมถ้าผนังที่แบบว่าโอ้โหเป็นคลื่นเยอะช่างเสือก็แนะนำว่าเฮ้ยเอาแบบเป็นถุงดีกว่ามันจะบิ้วได้ดีนะครับผมความหนาได้ดีไม่ต้องฉาบเยอะมากแต่ถ้าเราใช้แบบถังมาฉาบผนังที่เป็นคลื่นเยอะๆเนี่ยโอ้โหฉาบ3รอบ4รอบเหนื่อยนะครับผมเนาะคราวนี้อ่ะมาดูว่าแล้วเนื้อของสกิมแบบถุงเป็นประมาณไหนอ่ะดู เมื่อกี้คือแบบถูแบบโหมือแทบเปื่อยนะครับผมมาดูอันนี้นะอันนี้แบบนะ พอถูปุ๊บเนี่ย นะครับผม ถามแน่นไหมแน่นนะครับผมแต่ว่า ผิวของเขาเนี่ยเนื้อของเขาเนี่ยมันจะมีแบบ เนี่ย ติดมือมาบ้างนะครับผมมันจะค่อยๆแบบค่อยๆเปิดผิวเปิดผิวเปิดผิวนะครับผมเพราะว่า เขาเรียกว่าการยึดเกาะของตัวหรือแบบกาวเอาใช้คำว่ากาวสั้นๆแต่กาวเนี่ยมันก็จะต่างกันเนาะแบบถุงเนี่ยมันจะแบบเฮ้ยกาวมีไหมมันมีนะแต่ถ้าเทียบกับตัวที่แบบเป็นแบบเป็นถังสำเร็จรูปเนี่ยกาวเขาไม่เยอะมันเป็นแบบอะคริลิกมันเป็นแท้เดียวกับสีมันจะเกาะกันดีมากๆเลยถามนี้เกาะไหมเกาะนะผมแต่ว่าในการทาสีเนี่ย นะเป็นฝุ่นเยอะเนาะก็อาจจะต้องแบบทำความสะอาดหน่อยเนาะแล้วก็อาจจะทาสีแล้วฝุ่นเก่าอะไรเงี้ยแล้วก็ทาสีจริงนะครับผมเนาะนี่ก็คือเป็น ความต่างของสกิมระหว่างแบบถังกับแบบถุงนะครับผมโอเค หากใครนะผมมีคำถามในส่วนของการทำงานสีปัญหาสีที่เกิดขึ้นก็สามารถที่จะ inbox สอบถามช่างเสือได้เลยสวัสดีครับเสือขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ